ห้างแม็คโครของไทยนั้นก็ดังไกลไปถึงประเทศอังกฤษ เพราะสินค้าราคาถูกและหลากหลาย ชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยนั้นก็เผยว่าตัวเองมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาหารกินที่ใกล้เคียงกับที่อังกฤษ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment สวัสดีครับทุกคน ห้างแม็คโครของไทยนั้นก็ดังไกลไปถึงประเทศอังกฤษ ใครบอกว่ามาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยจะทำอาหารยุโรปดีๆกินได้ยาก ล่าสุดในชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็พากันรีวิวเลยนะครับว่าแมคโครเนี่ยแหละมันคือสวรรค์ที่แท้จริงของเขา เพราะมีเนื้อสัตว์ที่มันหลากหลายชีสนำเข้า และก็วัตถุดิบที่ทำให้คนอังกฤษนั้นหายคิดถึงบ้าน ในราคาที่มันสบายกระเป๋ากว่าที่ยุโรป ชาวอังกฤษเองเนี่ยก็มักจะคุ้นเคยกับห้างคอสโก้หรือว่าบูเกอร์ซึ่งก็เป็นห้างค้าส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่ต้องซื้อของแบบยกแพ็ค พอเขามาเจอแมคโครที่เมืองไทยที่มีระบบเดียวกันเนี่ยแต่ว่าสมัครสมาชิกได้ง่าย ก็ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะชอบ ฝรั่งเนี่ยก็มักจะบ่นเลยว่าชีสหรือว่าเนื้อนำเข้าในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยเนี่ยราคาก็แพงมากแล้วก็มีให้เลือกน้อย แต่พอมาเข้าที่แมคโครเนี่ยก็จะมีชีสจากฝรั่งเศส อิตาลีหรือว่านิวซีแลนด์เป็นก้อนใหญ่ๆ หรือว่าจะขายแบ่งเป็นกิโลก็มี ในราคาที่เขาคำนวณว่ามันถูกกว่าซื้อที่ลอนดอนในบางรายการด้วยซ้ำแมคโครเองเนี่ยก็จะมีโซนเนื้อที่เลือกส่วนได้ตามใจชอบเช่นกัน มีทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัว หรือว่าเนื้อนำเข้าจากต่างประเทศก็มี ซึ่งก็ตอบโจทย์การทำอาหารที่ฝรั่งเขากินเองที่บ้านกันมาก อีกทั้งเนี่ยวัตถุดิบอื่นๆ อย่างเช่นผักผลไม้ไข่ไก่ และก็มันฝรั่งเนี่ยก็สดเป็นอย่างมากแถมราคาก็ดีมากเช่นกันงั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวอังกฤษกันดีกว่านะครับ ว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวอังกฤษท่านแรกก็มาแซวเลยนะครับ แต่ว่าการกินข้าวนอกบ้านที่นี่ในเมืองไทยน่ะถูกกว่าอีกนะ ชาวอังกฤษท่านต่อมาก็ได้มาตอบเลยนะครับ มันก็จริงที่สุด แต่ฉันก็ไม่เกี่ยงหรอกว่าจะกินที่บ้านหรือว่าออกไปกินข้าวข้างนอก ขอแค่เราเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวก็พอแล้ว แต่ก็นะ การกินข้าวนอกบ้านที่เมืองไทยเนี่ยถูกกว่าที่อังกฤษจริงๆ หลังจากนั้นในชาวต่างชาติท่านเดิมก็ได้มาเสริม ใช่ คุณก็แค่เป็นคนรักบ้านไง อยากอยู่กับครอบครัวทำกับข้าวกินกันเอง ล้างจานกันเอง แปลกดีเหมือนกันนะที่มื้อหนึ่งสำหรับ 4 คนที่อังกฤษต้องจ่ายสัก 80 ปอนด์หรือว่าประมาณ 3,500 บาทเลย แต่ที่นี่ในเมืองไทยนะแค่ 20 ปอนด์หรือประมาณ 900 บาทเอง ชาวอังกฤษท่านต่อมาก็ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับ ว่าแต่การใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นในเมืองไทยแบบเต็มเวลาน่ะเป็นยังไงบ้างงั้นหรอ บริการด้านสุขภาพที่นั่นล่ะ และความปลอดภัยโดยทั่วไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของช่องที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็ได้มาตอบเลยนะครับ สมบูรณ์แบบมากเลยแหละ ปลอดภัยสุดๆ ฉันสามารถเดินไปไหนมาไหนคนเดียวได้โดยที่รู้สึกปลอดภัย เผลอๆน่าจะปลอดภัยกว่าที่อังกฤษเสียอีกอ่ะ ส่วนเรื่องการแพทย์เนี่ยก็ระดับโลกเลย แต่ว่าต้องจ่ายเองเป็นครั้งๆไปนะหรือไม่ก็ต้องมีประกันเอาไว้ ฉันรักการใช้ชีวิตที่นี่จริงๆชาวอังกฤษท่านต่อมาก็มาเสริม ว่าแต่คุณภาพของผักที่นั่นยอดเยี่ยมมากเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยชาวอังกฤษท่านเดิมก็ได้มาเสริม และเนื้อหมูประมาณ 1 กิโลกว่าๆในราคาเพียงแค่ 3.3 ปอนด์เนี่ย หรือว่า 140 บาทเนี่ยคุ้มสุดๆ คอมเมนต์ชาวอังกฤษท่านต่อมานะครับ มีห้างแมคโครแบบนี้ในพัทยาบ้างไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่ามี ใครๆก็สามารถไปซื้อของที่นั่นได้หรือเปล่า ชาวอังกฤษท่านต่อมานะครับ ว้าว อาหารที่นั่นดูน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ราคาถูกมาก ราคาที่นี่ในอังกฤษน่ะพุ่งสูงขึ้นเยอะเลย หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของช่องที่อยู่เมืองไทยก็ได้มาตอบเลยนะครับ ใช่เลยแหละ ผลผลิตในท้องถิ่นของเขาราคาไม่แพงมากนะ และคุณก็สามารถทำอาหารอร่อยๆได้หลายมื้อเลย ส่วนสินค้าที่นำเข้าอย่างชีส นม ไวน์นั้นน่ะก็ราคาแพงอยู่ ชาวอังกฤษท่านต่อมาก็มาเสริม ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเนื้อวัวนะราคาก็จะแพงกว่ามากเลยแหละ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนมาพูดถึงเนื้อวัวเช่นเดียวกัน เนื้อวัวส่วนใหญ่ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตในประเทศไทยนะคุณภาพไม่ค่อยดีนักหรอก คุณอาจจะซื้อเนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าจากออสเตรเลียได้ก็จริง แต่ก็ยังอยู่ในระดับแค่พอใช้เท่านั้นน่ะ ชาวอังกฤษท่านต่อมาก็นอกเรื่องหน่อยนะครับ ฉันกำลังจะขึ้นบินไปเมืองไทยเร็วๆนี้แหละ จากสหราชอาณาจักรที่แสนวุ่นวาย คอมเมนต์ชาวอังกฤษท่านต่อมานะครับ แมคโครเนี่ยเป็นร้านที่ดีมากสำหรับการซื้อทุกอย่างที่คุณต้องการนะ และ Go Wholesale นะมันก็ดีมากเช่นกัน คอมเมนต์ชาวอังกฤษท่านต่อมานะครับ ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์มากเลย เราเนี่ยเพิ่งได้วีซ่าดิจิตอลมาเอง แล้วก็กำลังจะมาเที่ยวประเทศไทยอยู่ตอนนี้ มันจำเป็นที่จะต้องเป็นสมาชิกของแมคโครด้วยไหมอ่ะ ถึงจะซื้อได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อาหารที่เนี่ยดูน่าอร่อยมากเลยนะ ฉันว่าอาหารที่แมคโครเนี่ยมันดีมาก เพราะมีเนื้อวัวให้เลือกหลากหลาย ชาวอังกฤษท่านต่อมาก็มาแซวเลยนะครับ ย้ายไปอยู่ประเทศไทยเลยได้ไหมเนี่ย อาหารมื้อค่ำแบบย่าง ราคาแค่ 13 ปอนด์เองอ่ะ ฮ่าฮ่า ฉันเองอ่ะก็ชอบอาหารไทยด้วยเหมือนกัน ถือว่าคุ้มสุดๆ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ บิ๊กซีเนี่ยเป็นร้านโปรดของฉันในภูเก็ตเลยนะ ฉันยังไม่ได้ลองแมคโครที่นั่นเลย รอไม่ไหวแล้วที่จะลอง คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม ว้าว ราคาเนี่ยถูกจัง แถมมาดูน่าอร่อยด้วยอ่ะ อาหารที่นั่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ว้าว มันสวยงามมากเลยนะ ดีจังเลยอ่ะที่สามารถทำอาหารเหมือนที่บ้านได้ ตอนนี้ที่ลอนดอนก็แพงเกินไปที่จะไปแล้ว ชาวอังกฤษท่านต่อมาก็สงสัยเลยนะครับ ฉันอยากรู้จริงๆเลยอ่ะว่าเนื้อสัตว์ที่นั่นอ่ะเป็นยังไงบ้างหรอ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของช่องก็เลยได้มาตอบนะครับ มันเยี่ยมมากเลย มันดีเท่าหรือว่าดีกว่าเนื้อสัตว์จากอังกฤษด้วยซ้ำอ่ะ คอมเมนต์ชาวอังกฤษท่านต่อมานะครับ คำถามเรื่องราคานั้นตอบยากมากเลยนะว่ามันถูกหรือว่าแพง แน่นอนว่ามันถูกสำหรับคนอังกฤษอย่างเราแน่นอนน่ะ แต่สำหรับคนที่เกิดและเติบโตในเมืองไทยนั้นน่ะ มันมีรายได้ต่อปีน้อยกว่าเราที่นี่มากเลยนะ เมื่อพิจารณาจากตรงนั้นแล้วอ่ะมันค่อนข้างแพงอยู่ดี ชาวอังกฤษท่านต่อมาก็มาเสริม มันทำให้ฉันรู้สึกอยากไปที่นั่นจังเลยอ่ะ ราคาที่นี่ในอังกฤษนะแพงเกินไปจริงๆ คอมเมนต์ชาวอังกฤษท่านต่อมาก็มาแซวเลยนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยพอจะมีที่ว่างสำหรับชาวอังกฤษอีกคนไหมอ่ะ ดูน่าทึ่งมากเลย คอมเมนต์ชาวอังกฤษท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกอย่างมาดูน่าทึ่งมากเลยแหละ แต่สิ่งหนึ่งเกี่ยวกับเอเชียที่ฉันยังไม่เข้าใจเลยก็คือ ปริมาณการใช้พลาสติกที่พวกเขาใช้อ่ะมันบ้าไปแล้ว และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย